โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
ลพบุรีผนึกกำลังสร้างสรรค์จัดงานลอยกระทงระบบปิดลดมลพิษทางน้ำอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบรรยากาศคึกคักได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากที่จังหวัดลพบุรีนายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดงานลอยกระทงเขาสามยอด Food and Fresh ประจำปี 2567 โดยมีคุณสายใจเลิศวิริยประภานายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดพร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลพบุรีและคณะผู้บริหารเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการ
กรรมการจัดงานทุกท่าน ผมแอบชื่นชมมาหลายปีแต่ไม่เคย มาร่วมงาน เราเป็นนายอำเภอบ้านหมี่เราไม่ไปขับ ผมเป็นนายอำเภอบ้านหมี่ผมก็ขับ เวลาในความสุขแต่วันนี้
ผู้ประกอบการ
ได้มาร่วมงานของเทศบาลเมืองสามยอด
ร้านจำหน่ายอาหารตลอดจนประชาชน
รู้สึกยินดีแทนพี่น้องประชาชน
มาร่วมงานอย่างเนืองแน่นซึ่งการเปิดงานเลือกใช้พลุไฟดิจิทัลผ่านจอ
เป็น น้อง
LED ซึ่งอยู่ฉากหลังบนเวทีของการจัดงานเพื่อช่วยลดมลพิษในอากาศและอันตรายซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากพลุและกลุ่มควันไฟได้โดยงานดังกล่าวเทศบาลเมืองเขาสามยอดร่วมกับท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีท้องถิ่นจังหวัดลพบุรีและสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีผนึกกำลังจัดงานลอยกระทงเขาสามยอดฟู้ดแอนด์ประจำปี 2567 เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในชุมชนพร้อมร่วมสืบสานประเพณีงานลอยกระทงและเผยแพร่วัฒนธรรมภูมิปัญญาด้านอาหารสนับสนุนให้มีพื้นที่ในการนำเสนอคุณค่าศิลปะวัฒนธรรมไทยตลอดจนประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ของดีบ้านฉันอาหารพื้นถิ่น 11 อำเภอให้เป็นที่รู้จักนิยมมากขึ้นสำหรับโครงการส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงเขาสามยอดนั้นกำหนดจัดขึ้น 3 วันใน 2 พื้นที่ระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ณ บริเวณสนามกีฬาบ้านโนนหัวช้างตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นสระจำลองที่ถูกเนรมิตขึ้นเป็นครั้งแรกและจุดที่ 2 ณ บริเวณหน้ากรมรบพิเศษที่ 3 ค่ายเอราวัณภายใต้การจัดงานลอยกระทงเขาสามยอด Food and Fresh 2567 ซึ่งถือเป็นต้นแบบเป็นการลอยกระทงในระบบปิดที่ไม่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของแม่น้ำลำคลองซึ่ง ภายในงานพบกับแสงสีเสียงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยการแสดงรำวงเพื่อสุขภาพกิจกรรมประกวดเมนูชูสุขภาพฟักทองของดีเขาสามยอดกิจกรรมการแสดงเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกกิจกรรมดูหนังกลางแปลง 3D ทะลุจอกิจกรรมตักไข่มัจฉาพาโชคช็อปชิมชิวร้านค้าภูมิปัญญาชุมชนอาหารพื้นถิ่นสินค้าพื้นบ้านขนมหวานอาหารเลิศรสจากร้านดังและความบันเทิงสนุกสนานไปกับรำวงย้อนยุคแสดงสดเต็มวงทุกค่ำคืนในระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งภายในงานจะมีการรณรงค์ให้นักท่องเที่ยวได้ใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเป็นหลัก โดยเฉพาะกระทงดอกทานตะวัน ดอกทานตะวัน ซึ่งถือเป็น1ใน5ซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี เนื่องจากจังหวัดลพบุรีมีพื้นที่การเพาะปลูกทานตะวันอยู่ในลำดับต้นๆของประเทศ และอยู่ในช่วงที่ดอกทานตะวันหลายแปลงปลูกกำลังออกดอกเบ่งบาน ทางผู้จัดงานจึงรณรงค์การใช้ดอกทานตะวันสดมาเป็นกระทงดอกทานตะวัน ซึ่งการลอยกระทงดอกทานตะวันถือเป็นหนึ่งเดียวในประเทศ ซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาของเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ โดยนำดอกทานตะวันซึ่งมีเพาะปลูกอยู่เป็นจำนวนมากในพื้นที่หลายอำเภอของจังหวัดลพบุรี ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงทานตะวันบาน จึงนำดอกทานตะวันมาปักธูปและเทียนเป็นกระทงในการลอยลงสู่แม่น้ำเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม สร้างความสวยงามให้กับสายน้ำเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคา และสืบสานประเพณีลอยกระทงของไทยได้อย่างสวยงาม โดยเฉพาะเมื่อกลีบดอกทานตะวันกระทบกับผิวน้ำและแสงไฟจากเทียน อีกทั้งดอกทานตะวันนั้นยังมีลักษณะพิเศษที่สามารถย่อยสลายเองได้โดยธรรมชาติและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งกลีบดอกและเมล็ดทานตะวันอ่อนที่อยู่กลางดอกยังเป็นอาหารปลาและสัตว์น้ำต่างๆได้อย่างดีอีกด้วย ที่สำคัญได้ช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกต้นทานตะวันเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มในการจำหน่ายดอกทานตะวันสด อีกด้วย ซึ่งภายในงานยังมีจุดบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อให้บริการแก่นักท่องเที่ยวหากเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆ พร้อมทั้งมีการจัดตั้งจุดคัดแยกขยะไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อนำกลับไปรีไซเคิลและเป็นการสร้างวินัยให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมงานอีกด้วย ส่วนภายหลังการเสร็จสิ้นการจัดงานในวันรุ่งขึ้น เทศบาลเมืองเขาสามยอดก็จะมีบูรณาการร่วมหน่วยงานทหารในพื้นที่และโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองเขาสามยอด พร้อมใจกันจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจช่วยกันนำวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือทำความสะอาดพร้อมด้วยเรือลงไปเก็บกระทงขึ้นจากน้ำและทำการคัดแยกวัสดุธรรมชาติที่มีปริมาณมากในแต่ละปีไปต่อยอดนำไปหมักกับปุ๋ยคอกเพื่อนำไปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์เพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้อีกต่อหนึ่งด้วยนะครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน